นี่ผมขึ้นยอดเขาให้
นึกว่าเป็น แอล เอ วี โถูเอ้ย
เล็งเลย
นอตตอนนี้ยังไม่เห็นอะไรนะ
เมื่อกี้ก็เจอโรดีข้างหน้า
ไต
หน่วยเจ็ดหน่วยเจ็ดยิงอะไรวะไม่เห็นแจ้ง
แอล เอ วี
เนี่ยโดนแล้ว
ไอ้คันนี้มีประจำการในกองทัพเราด้วยแหละ
ใช่เหรอโอ้นั่นไงมาร์คแมนจีน
เจอโรจิจีนเจอโรจิจีน
ยิงได้เลยยิงได้เลย confirm ก่อนนะไม่ใช่ของเรานะ สีมันจะเป็นแป้นหน่อยสีเขียวอ่อนสีขาว โอเคโทรอยู่ move สี่ โทรอยู่ชาลีนะโทรอยู่ชาลี โดนไหมแจ็ค
นี่นี่คุณเล็กคุณเล็กไปเลยเนี่ย
เดี๋ยวเรามีครับ
โอ้ผมไปส่งดีกว่ามั้ง
เซมินามา เขาโดนแล้วเขาโดนแล้วอ่าป้อมเปิดเราโดนแล้ว
ใช่ใช่
คุณแจ็คระวังกระสุนหมดนะมันมีแม็กเดียว
อือฮึอือฮึ ค่อยๆหยอดไป
ตอนนี้เป็นไง
แต่เรายิงไม่เข้าเนี่ย
ใช่เราปืนเราเล็กเรายิงไม่เข้า
จีนอยู่ข้างหน้าเราจ่าจ่าอย่าไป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 
แม็กอยู่แท็ก
ยิงเลยยิงเลย
มีรถจีนอยู่ด้านหน้า
จับ reload ได้พร้อมคุณแจ็ค เดี๋ยวผมจะปาดไปหนึ่งรอบ
ไปทางเอ็น อี แล้วเอ็น ดับเบิลยู เป็น A เป็น เอ็น ดับเบิลยู แล้ว
โอเคโอเค
มีเสียงรถหน้าผมด้วยรถอะไร
จ่ารถรถกำลังวิ่งไปหาจ่า
อุ้ยจ่ารถมาหลายถอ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 ย
เครื่องตายเครื่องตายชิบหายแล้วยิง smoke smoke smoke
ไม่ทัน กดสโมกไม่ทัน
สองคันนะสองคันนะ
มา
ติดเขตเรดิโออยู่นะ
นี่บ้านบ้านหลังบ้านหลังหกเลยบ้านข้างหน้า
เออต้องหลังนี้แหละ
เฮ้ยรถมารถ
อ๋อจีนมาแล้ว
อินฟานอินฟานมาอินฟานมา
จีนมาจีนมา
จ่าแจ้งสิบสองหน่อยมีคนชิดสิบสองอ่ะ
เนี่ยต้องวางหลังนี้ จะวางไหมยังยังจะวางใช่ไหม
จะวางไหมผมจะวางไหมไม่วางก็แล้วแต่นะวิยองเขาวางให้แล้ว
ผมว่าวางก่อนได้วางก่อนก็ได้ โอเค
โอเคโอเคโอเค
ไปก่อนครับ save รถไปก่อน
ตายแล้วตายแล้วตายแล้วนอกรั้วตายตัวหนึ่ง
โอเค นี่คุณแจ็คอยู่หน้าผมเลย เชื่อมือสั่นมาไม่ได้มานึง
คุณแจ็คตายยังมาเอา
ป้อมปิดมันเนี่ยยิงคมขนาดนี้บาโวนะ
ใช่ใช่ใช่บาโว
ยิงเลย เอาล้อมันลง
โอ้โหสองคันสองคันมีสองคัน
ยิงเลยยิงคันแรกอะเลือกเลยชอบคันไหนยิงไปเลย เป็นรถป้อมปิดมาเลยใช่ไหม
ใช่ โดนโดนโดน จ่าจ่าจ่ามีคนกำลังมาหาเราคุณเลสระวังมีคนกำลังมา
ระวังนะครับระวัง อยู่ตรงศพผม
ได้ไหมคุณเลส
ตายละตรงศพคุณตายละ
โดนปะ
สวยครับ
ตัวเดียวถูกปะ
โดนไปเม็ดนึงครับจ่า
มีมีอีกตัวหนึ่งครับ ยิงเพื่อนผมอยู่ อยู่ไหนไม่รู้
เจอละเจอละ คุณมีกระสุนไหม
คุณเจโอ้เอาแฟก ที่เอาแฟก
คุณมีกระสุนไหมคุณมีกระสุนไหม Heavy เอ ที
มีมีผมมีกระเป๋า ผมมีกระเป๋า ผมโดนแฟกเมนต์ยิง
ครับ
นี่นี่
เดี๋ยวผมชุบ Heavy เอ ทีก่อนนะ
อะไรไม่รู้อ่ะ เจเจ
แถว
ผม
ลเนี่ย
แถวฝั่งคุณอีกคนนึงอะ
มีลูกผมมีลูกอยู่
แถวฝั่งเพื่อนคุณอะมีอีกตัวหนึ่ง
บอกไอ้เพื่อนจะยิง
มันเอาแฟกเมนต์ยิงผมอะ
เอทีใส่รถ <laughs> ยิงสโมกปิด ก็ว่าอยู่มันไหลมาจากทางไหน
ไอ้หยา
ตรงเห็ดมีคนนะ
ใช่ครับใช่ใช่
เจสามนาทีเอ้ยแปดวิรถเราเกินเนี่ย
ครับเดี๋ยวผมรีบไปตายก็ได้
ไปวิ่งไปไปตายกันดีกว่าคุณเลย
รถมันจอดนิ่งเลย
โอเคผมโดนแล้วอยู่ที่ผมตัวหนึ่ง
มันวิ่งกลับ
โอเค สิบสามวิไปหยิบรถ
ตายสอง ผมกำลังจะตายละ
เดี๋ยวผมเอารถไปที่อีสอีสโนโวดีกว่าโอเคโอเคมาเลย ผมไปเคลมรถก่อน
ผมตายแล้วผมตายแล้ว
นั่นนะข้างหน้ารถคนจีนเห็นไหมวิ่งข้ามถนนอยู่ที่บ้านสีฟ้า
จริงๆ
เห็นนะ
ตาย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 
ไม่ทันไม่เป็นไรอ๋อตายนะโอเคสวย
ตายแล้ว เป็นเอทีด้วย จังหวะปาดพอดี มีอีกตัวหนึ่ง
ใช่ใช่
รถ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 
รถมันยิง ยิงเออยิงยิงยิง เออยิงยิงไปยิงไปเที่ยเข้าไปวะเนี่ย คุณเลสรถมันอยู่ทางหน้าผม observe กำลังขับไปเรื่อยๆจาก observe ยิงไปยิงไป เชี่ยรถเราทำอะไรได้บ้างวะเนี่ย เกมผมชนมันจนต้นไม้นะ ติดกำแพงติดกำแพงรถเราดาวเครื่องเราดาว
เอทีอยู่หลังเราเมื่อกี้ยิงไปอยู่ไม่ตาย
เชี่ยเราโดนเราโดนเอทีโดนเครื่อง
เอทีตายเอทีตายตัว
ยิงโดนไปนะ
สวยสวย เคเคผมซ่อมนะ เหมือนรถป้อมปิดธรรมดาแค่แบบตัวรถมันยาวกว่าหน่อยอะ
เราระเบิดแล้วนี่
หยิบเลย ระวังนะรถเพื่อนเรานะ โอเคสวย
อินฟันเยอะมากอินฟันเยอะมาก
คนคน อินฟานอยู่ซ้ายมือ บ้านหลังซ้ายนี่นี่หลังบ้าน แจ็คเล็งเล็งซ้ายไว้นะไอ้เล็งขวาไว้เล็งขวาไว้ไอ้บ้านหลังนี้แหละ
มีแหบมีแหบตรงนี้มีแหบตรงนี้แหบมันแหบมัน
โอเค แหบเลยอ๋อหน้าไงเป็นแหบเพื่อน mark แล้ว
จ้าในรั้วเป็นเฮฟวี่ในรั้วเป็นเฮฟวี่
กระสุนทะลุนะ ในรั้วยิงยิงทะลุรั้วไม้อยู่ตรงไหน
รั้วขาวรั้วขาว
เออรั้วขาวใต้รั้วขาว ในบ้านในบ้าน
เขาเป็นอะไรอะ
เดี๋ยวผมคิดว่า
ตายไหม
ตายตาย
รถถังรถถังมีคนดักขากลับนะจ๊ะ
สวยครับสวย
มียันมีเอทีดักขากลับบอกนะจ๊ะ โดนออกเที่ยวมาโดนแก
อุ้ย
สิบสองโดนเต็มข้าง
<laughs> การเข้าไปในป่าเลยเดี๋ยวผมวนรถกลับนะ อ่าเกิดแหบก็ได้หมอแม็กเดี๋ยวผมเอารถไปรับ
ๆใช่ใช่ภาคที่
โอ้ยจ่าเรายิงไม่ได้ดิ แอบไป
โอ้ย
นิ่ง
แอบไป
ไม่ทันเชี่ยนี่เลยอ่ะผมโดน
นิ่ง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 
ด่าเรานะ
นิ่งนิ่งนิ่งผมดับเครื่องอยู่มันไม่รู้มันไม่รู้มันไม่รู้
<laughs> อยู่นี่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 มันอยู่นี่ มันอยู่หน้าเราเลยจ้า ไม่ โอ้สองคัน
ในตาดีชิบหาย
อยู่นี่ละบาโบบาโบ คุณเล่นล่วงเหรอ โอ้ยรอด
ใช่ครับนี่กำลังเล็งเลย
เฮ้ยยังมีอีกเหรอ
ชาหายตู
<laughs> รถเรามีระบบ stealth นี่ห้ว่า
<laughs> โอ เออ เฮ้ยนี่เนี่ยใครยิงได้วะเนี่ย
<laughs> โอเค รอรอก่อนรอก่อน เนี่ยฐานจีนเดินผ่านเนี่ยมันยังไม่รู้เลยเนี่ยเห็นนะ เนี่ยมันเข้าบ้านไปแล้วนะปีนหลังคาไปแล้วนะปีนกำแพงอ่ะเออมันยังไม่รู้เลยเนี่ยรถจอดอยู่นี่
ใช่
สุดยอดว่ะระบบ stealth
<laughs> ระบบ stealth
เนี่ยมันเดินชนรถแล้วนะยิงเลย ยิงยิงยิงคนอ่ะเนี่ยเนี่ยยิงเลยยิงเลย
ไหนอะ ไหนอะ
เนี่ยหน้ารถน่ะ
ไม่เห็น
หน้ารถ
มองไม่เห็นจ้าทิศไหน
หน้ารถ นี่คนจีนหน้ารถ
ตายแล้วตายแล้ว <laughs> โคตรเหี้ยเลย
เออ โอ้
โคตรเหี้ยเลยมองไม่เห็น
ยตายแล้วมันจะชนรถอยู่เลย
มองไม่เห็น
มีข้างหน้ามีข้างหน้ามียิงยิงยิง
ผมมองไม่เห็นหน้าผมไม่เห็น
มีหน้ารถอีกในพุ่มเนี่ยพุ่มด้านหน้าเลย
ไม่เห็นไม่เห็น
นี่พุ่มเซิร์ฟ
พุ่มมันบังพุ่มบัง
มันนอนมันนอนมันเป็นเอที ยิงยิงเข้าไปเลยตรงนั้นแหละเออเออ <laughs> ตายแล้ว
พุ่มมันบังพุ่มมันบัง
มันมีระบบ stealth เหมือนกันเหรอ
เมื่อกี้หน้าหน้าผมมองไม่เห็นเลยเลยพุ่มมันบัง
อ๋ออ๋อโอเคโอเค
โอเค ตาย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 
อ่าโอเคต่อ
วิ่งมีอีกตัวนึง
ไม่ยิงไงล่ะ เฮฟวี่เอทียิงใส่
มีรถมาปะเนี่ยหลังเราอะ
โอ้เรียบร้อย ลาก่อน
ตุยเย่
มันเลี้ยวตรงหน้าจ่า
ข้างหน้าเป็นแฮบ จากข้างหน้าเราเป็นแฮบแอคคูเรตเลย
มาปะมาหาผมปะ
ไม่ไม่มันจอดมันจอดมันจอด
อ๋อคุณเลสจัดที่
บนถนน
มันจอดซ่อมมาจอดซ่อมมาจอดซ่อม observe จ่าเลยแอคคูเรต
ใช่ใช่ใช่ ยิงแล้วบอกนะผมจะเข้าแฮบ ขาละ stealth stealth mode
คุณเลส
หน้าเลสเลย
แล้วจับ โอเคเอ้ยคุณเลสไม่เก็บไว้ยิงแซบเบียก่อนเนาะ
ผมสัตว์แล้วจ้ะ
อ๋อไม่เป็นไรเอาเอาไอ้นั่นน่ะ high explosive ยิงก็ได้แซบเบียขอลูกเดียวอ่ะ อ่าคุณแจ็คแจ็ค คุณแจ็คลงไปที่บาโว
ผมดักแฮบได้ไหมอ่ะ
โดนผมนัดนะ เลขนั้นหนึ่ง
ไป resupply แล้วถ้าตายไม่เป็นไร
มีสองคันมีสองคัน มีสองคันตรงผมมีสองคันเลยเป็น
โอเค
repair จริงๆ
รับทราบ โอเคครับ มันเอาอินฟานเข้ามาเคลียร์แล้ว
เสียงรถ
ขอสองเข้ามาทำไมเนี่ย แจ็คระวัง grenade ผมนะ
หน้าจ่ามีตัวหนึ่งม่วงอยู่
แต่ผมระเบิดแล้ว โอ้ชิดแล้ว แม่งมันไอ้นี่
คุณแจ็ค
ว่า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 
คุณแจ็คผมจะวิ่งไปขุดแหดลงผมจะขุดแหดลง
มีอินฟานแป๊บนึงอย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมา ไม่ทันไม่ทัน
ยังปืนไม่ทัน
ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
ดาวสอง
ยิงใครไม่ได้เลย เลยดีกว่า
โอ้ผมดาวแล้ว
ขึ้นป้อมปืนรอเลยดีกว่า
มิ่ง อย่าอย่าอย่าไม่งั้น ที บี แอล มาถ้าใช้รถยิงอ่ะ ที บี แอล มา
เห็นแล้วจับเห็นแล้วผมเจอเจอ
ไม่ได้นะไม่ได้
โอ้ยไม่ได้ไม่ได้ ผมขอไปเติมกระสุน
ฮีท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 
พอเติมจ่านะ
เย้
เอ้าโอ้ รถเขาเดือดเกิน แม้เลย
รถแม่งโคตรน่ากลัว
ไม่ได้ดู ticket เลยเนี่ย
เออไหนหารถ
ทหารทหารเขาตายเยอะเหรอ